วันนี้เอิร์ธจะพาทุกคนเนี่ยมาทำคุกกี้กันทำตามได้แน่นอน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ยุ่งยากมากไม้เบสบอล อุ้ยเยอะไปแน่เลยอ่ะ
อันนี้ก็น้อยไป
อ้าววาดรูปได้ปะน้ำลายมาอีกแล้วมันจะผืนผ้ายังไงล่ะมันเป็นวงกลมอีฟ เฮ้ยมันใหญ่มัน Wingardium
โอเคหมุน คืออันนี้เราอยากให้มัน <laughs> เป็นทรงขด
เราไม่กลัวอ้วนไม่ทันแล้วล่ะ
ถ้าเป็นคนชอบความหลากหลายอย่างนี้ก็ดีใช่
เรื่องความหลากหลายมันชอบความหลากหลายแกเหมือนปลอบใจเราอะ